ยกหน่อยเดียวเดี๋ยว
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ
นี่อายุยี่สิบเดือนครับ
ที่เข้ามารับชมช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับมื้อนี้ชัยรัตน์ฟาร์มนะครับก็อยู่ต้นฟาร์มเนาะครับเนาะของอ่าพี่ธวัชชัยแก้วสะอาดเนาะครับเนาะนะครับเป็นคอกงัวงามเนาะครับเนาะตอนนี้เพิ่นได้นำงัวเข้ามาใหม่เนาะครับเนาะเป็นลูกผสมเกรด เอ นะครับเนาะแล้วก็มีรางวัลการันตีหลายสนามเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับแล้วก็สิพาไปเบิ่งงัวงามแต่ละตัวเนาะครับเนาะไปกันเลยครับผมอ่าสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับผมผมเอ่อต้นนะครับ
แนะนำตัวนะครับ
เป็นเจ้าของฟาร์มต้นฟาร์มร้อยเอ็ดครับผม
ครับผมที่อยู่ของเฮาอยู่ฟาร์มไหนครับอยู่
เอ่อบ้านคุมดินครับตำบลหนำใสอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผมนะครับตอนนี้เพิ่นได้นำงัวเข้ามาใหม่นะครับเนาะ
ครับ
อ่าพี่นำมาใหม่ประมาณ สามตัวนะครับแม่นบ่ครับ
ครับผมสามตัวครับ
สามตัวเนาะครับเนาะเป็นงัวหยังเนี่ยครับผม
ครับ อ่าลูกผสมอ่าแล้วก็ว่า เอฟ หนึ่งแล้วก็ เอฟ ซี ครับ
เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ลูกผสมนำตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ่ะนะครับเดี๋ยวสิพามาชมตัวแรกกันเลยเนาะครับผมเนาะ
ครับผม
อ่ะนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งซะก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นบรามันลูกผสมเนาะครับเนาะตัวนี้
ครับผม
อันตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับอ่าสำหรับตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับ
อ่าลูกของอ่า เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะครับเนาะอุ้ยเบิ่งดากนะครับพี่น้อง เบิ่งดากไงนะครับเนาะตำแหน่งหางจับสูงดีนะครับเนาะตัวนี้อายุจักเดือนครับ
อายุอ่าจะเข้ายี่สิบเดือนครับ
อายุจะเข้ายี่สิบเดือนเนาะครับเนาะ
พร้อมผสมแล้วครับผม
พร้อมผสมนะครับ
ครับ
อ่าสำหรับตัวนี้เคยย่างสนามมาไปครับ
เอ่อยังครับผม
ตัวนี้ยังบ่เคย
เป็นสาวน้อยอยู่
อ๋อนะครับบ่เคยเข้าสนามประกวดเนาะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้อ่า
<laughs> ครับ
สนามเพิ่นกับปิดอยู่นะครับเนาะช่วงโควิด สิบเก้านะครับฉันมี
ครับ
สนามให้เดินก็สิไปลองเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะตัวนี้ <laughs> อ่าตัวนี้สวยดีนะครับเนื้อหนังมังสาดีนะครับเนาะเลี่ยมตัวดีนะครับ
ครับผม อยากร้องอยู่ครับ
อ่าเป็นลูกผสม เป็นบามันเกียรติประกวดนะครับเนี่ยเลี่ยมตัวดีนะครับเนาะเนื้อหนังมังสาดีนะครับงามอีหลีนะครับตัวนี้
ครับ
นะครับ ตัวนี้พร้อมผสมเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมเป็นสัตว์ชัดเจนแล้วครับพร้อมผสมครับ
เออ เป็น โอ้ ไงงามอีหลีนะครับเนาะสิให้เบิ่งซะก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ เนื้อหนังมังสาดีนะครับ โอ้ งามแห้งนะครับพี่น้อง เป็นขอกงัวงามเพิ่นคัดมาอย่างดีเลยเนาะครับเนาะเออมีแต่คัดงามๆมาเลยนะครับเนาะเกียรติประกวดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับพี่เปิดราคาบ่ครับนี่
ครับผม เอ่อเรื่องราคาเดี๋ยวเอ่อคุยกันทางโทรศัพท์ดีกว่าครับให้โทรมาคุยกันดีกว่า
อ๋อ อ๋อนะครับเนาะเพิ่นว่าเอาหลังไมค์ดีกว่าเนาะครับเนาะอ่าบางบางเทื่อมันก็สิดราม่ากันอีกเนาะครับเนาะเออ
ครับผม แม่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาแพงเกินไป
แม่นแม่นนะ
ขึ้นอยู่กับความมักนะผม
ครับเอานะครับท่านใดสนใจขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับพี่
อ่าศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด นะครับ
สามสาม
สามสาม
สองเก้า
สอง องเก้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะครับ
อ่าต้นนะครับ
ต้นนะครับเนาะหรือว่าติดต่อทาง Facebook นะครับ
อ่าธวัชชัยแก้วสะอาดครับเฟซบุ๊กครับผม
เอานะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะครับเนาะน้องนี่ชื่อว่าน้องหยังครับ
ครับ อ่าน้องทัพทีมครับ
น้องทับทิมนะครับอู้ใหญ่งามอีหลีนะครับเนาะ
ลูกเค เอฟ สามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเด้อครับพี่น้องนะครับเนื้อหนังมังสาดีๆจังสี่นะครับอ่าเป็นงัวเกียรติประกวดก็ว่าได้เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
อ่านะครับสวยจริงๆนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยว สิพาไปชมตัวที่สองกันเลยเนาะครับผมเนาะอ่านะครับเอานะครับสิพามาชมตัวที่สองเนาะครับตัวนี้ที่เด็ดอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะแล้วก็มีรางวัลการันตีคือกันเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นตัวที่สองเดี๋ยวสิสิไปสอบถามรายละเอียดต่างๆของตัวนี้ของเพิ่นเนาะครับเนาะเอาครับตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับพี่
เอ่อเป็นลูกของเอ่อ ที เค ห้าเจ็ดเก้าครับ
เป็นลูกของทีเคหาเจ็ดเก้าเนาะครับหรือว่าแลมโบแลมโบเนาะครับเนาะนะครับอ่าตัวนี้อายุจักเดือนครับพี่
ครับผม แมนครับ เอ่อประมาณ เอ่อยี่สิบสองยี่สิบสามเดือนครับ
อายุประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามเดือนเนาะครับเนาะเป็นงัว
ครับผม
F ใดครับพี่
อ่า เอฟ หนึ่งครับ
เอฟ หนึ่ง เนาะครับเนาะนี่นะครับเป็นวัว
ครับ
เอฟ หนึ่ง นะครับเป็นแบรนด์ของของไผครับฟาร์มใดครับ
เอ่อเอส อาร์ ฟาร์มครับ
เอส อาร์ Farm นะครับเนาะเป็นเบอร์ตรองหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่นะครับตองหนึ่งนะครับ โอ้ตัวนี้งามนะครับเนาะอ่ารางวัลนะครับรางวัลนะครับ
ครับ
ตัวนี้เคยได้รางวัลอันไหนมาเนี่ยครับ
อ่าได้แต่รองแชมป์ครับ
รองแชมป์
รองแชมป์ในรุ่นครับผม
ครับนะครับเนาะ
ครับ
อ่ารองแชมป์ประมาณจักรางวัลครับอยู่นี่
อ่า สามรางวัลครับผม
ตัวนี้สาม
ไป เดินสนามเราสามสนามครับ
สามสนามมีรางวัลทุกสนามเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับโอ้นะครับ
ได้ได้ได้แต่ร้องร้องเอ่อ ร้องรุ่นในแชมป์
อ๋อครับนะครับเดี๋ยวได้รางวัลรองหรือว่าที่สองนะครับเนาะเอาง่ายๆนะครับเนาะตัวนี้เป็นวัวที่ลำตัวยาวมากๆนะครับแล้วก็ มีความลึกนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่ดีเป็นวัว เอฟ หนึ่ง ด้วยครับพี่น้องนี่นะครับเป็นเบอร์ เบอร์หนึ่งยุขาหน้านะครับเป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับความสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อ ร้อย ร้อยสี่สิบเก้าร้อยห้าสิบครับ
อ๋อนะครับสูสีร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะอ่านะครับง่ายๆกันเลยนะครับเลี่ยมตัวดีนะครับตัวนี้เก่งเป็นงัว
ครับผม
ที่มีกระดูกโครงสร้างใหญ่เนาะครับเนาะเออกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับอ่าหลังตรงดีนะครับเนื้อหนังมังสาดีนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับเนาะเออนะครับมีรางวัลการันตีนะครับตัวนี้อ่านะครับอ่าสำหรับตัวนี้ก็ราคาเฮาก็เปิดคือกันแต่ว่าคุยกันหลังไมค์นะครับเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับผมคุยกันหลังไมค์ครับ
ตัวนี้ขอ
ตัวนี้ครับเอ่อตอนนี้ตั้งท้องครับตั้งท้อง
ตอนนี้ตั้งท้องแล้ว
อ่าผมอ่าสองเดือนกว่าครับสาวเป็นท้องแรกครับผม
สองเดือน ครับท้องแรกอ่าผสมกับพ่อใดไปครับ
อ่าเอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งแยกเพศนอกครับ
อ๋อนะครับตัวเอ็กซเรย์แปดสองห้าเนาะครับเนาะเออนะครับตอนนี้ราคาน้ำเชื้อก็ซื้อกันยากนะครับ
ครับ แม่นครับผมเห็นข่าวเข้าว่าตกไป
เออ
ต่อมือกันน่ะราคาหมื่นกว่าครับราราคาน้ำเชื่อ
ราคาหมื่นกว่าแล้วครับ <laughs> นะครับเนาะเออนะครับตัวนี้เป็นงัว เอฟ หนึ่ง ถ้าออกตัวเมียออกมาก็เป็น เอฟ สอง นะครับพี่เนาะเออนะครับเป็นงัว
แม่นครับผม
เอฟ หนึ่ง นะครับ
ครับ
มีกระดูกโครงสร้างใหญ่เนื้อหนังมังสาดีนะครับอู้อ่อนซ่อนนะครับงัวงามเพิ่นนะครับบ่มีตำหนิดอกเนาะครับเนาะเรื่องรุ่นนี้แล้วครับ
บอครับผม ครับ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นคัดมาแต่ เกรด สุดยอดเลยนะครับเออ นะครับตัวนี้ก็เคยผมก็เคยเห็นมาอยู่ตะกี้ก็ ยังบ่ทันใหญ่ปานนี้ตอนนี้ อ้วนใหญ่เต็มเนาะครับเนาะเนื้อหนังมังสาดีนะครับก็เป็นงัว ลูกผสม เกียรติประกวดนะครับนะครับสวยจริงๆนะครับเนาะถ้าไหนสนใจก็ติดต่อเขามาได้เนาะครับเนาะคุยกันหลังไมค์ดีกว่านะครับเนาะ
ครับผมคุยกันหลังไมค์ดีกว่า
ถ้าเป็น เฮาเปิดเผยราคามันก็สิดราม่ากันอีกนะครับ
ครับ
<laughs> สมัยซุมื้อนี้เนาะครับเนาะเอานะครับอ่าตัวนี้ก็ สวยนะครับเนาะ ก็เปิดราคาอยู่ราคาตรงกันเพิ่นก็แบ่งเนาะครับเนาะเอ่อท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาหาเพิ่นได้เด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพากันไปชมตัวที่สามกันเลยครับตัวที่เด็ดของเพิ่นนะครับไปชมกันเลยครับเอานะครับตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่เด็ดของเพิ่นเนาะครับเนาะเป็นที่เด็ดของฟาร์มเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับอ่าใกล้ๆกันเลยครับผมแต่ว่าตัวนี้เต็มจอแล้วครับตัวนี้
ครับ ครับผม
<laughs> ตัวใหญ่แห้งนะครับตัวนี้งาม
นางเอก
เนาะครับเนาะ นางเอกประจำคอกเพิ่นก็ว่าได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิไปถามรายละเอียดต่างๆของตัวนี้ของเพิ่นครับผม
ครับผม
อ่านะครับตัวนี้ชื่อน้องหยังครับพี่
อ่าแท็กเตอร์ครับผม
น้องแท็กเตอร์เนาะครับเนาะเอ่อเป็นงัว
ครับ อ่า เอฟ ซี ครับ
เป็นงัว เอฟ ซี เนาะครับเนาะอ่าตัวนี้ก็มีรางวัลการันตีนะครับเนาะ
ครับ อ่าครับผมรางวัลอ่า สามแกรนด์แชมป์ครับ
สาม แกนแชมป์เนาะครับเนาะอ่าอยู่สนามใดเนี่ยครับพี่
ครับผม อ่าสนาม เอ่อกำแพงแสนหนึ่งสนามครับแล้วก็สนามเอ่อ
ครับ
เอ่อบุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
ครับผมแล้วก็มาล่าสุดเอ่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับสนามเอ่อเมืองแกบุรีรัมย์ครับ
อ๋อนะครับโอ้สามสนามเนาะครับเนาะมีแต่สนามใหญ่ๆเนาะครับพี่เนาะเออเป็นประกวดอ่า
ครับ แมนครับผม
รุ่นลูกผสมเนาะครับเนาะอ่า
แมนครับรุ่นลูกผสมครับ
ลูกผสมเนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับพี่
อ่าเป็นลูกของเจ้าฮาเล่อ่าลุงเชาฟาร์มครับ
ครับ
เป็นวัวน้ำเข่าจากนอกครับ
อ๋อครับอ่านะครับอายุจักเดือนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้อ่าอายุประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่เดือนครับ
ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เดือนเนาะครับเนาะ
ครับเป็นครับผม
นะครับเป็นงัวผสมไปครับนี่
เอ่อท้องแรกครับท้องท้องได้สองเดือนกว่าครับ
ตอนนี้ผสมแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ตั้งท้องสองเดือนกว่า
ครับ
นะครับอ่าผสมกับพ่อใดไว้ครับตอนนี้
อ่าผสมครับเอ่อเอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งครับแยกเพศนอก
โอ้โหนะครับผสมกับเอ็กซเรย์แปดสองห้าคือเก่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่าได้สองเดือน
ครับผม
นะครับเนาะอ่า
สองเดือนกว่า
ตอนตอนนี้ก็ใบหลอดครบทุกอย่างเนาะครับเนาะอ่านะครับหลักอ่าสำหรับอ่า
แม่นครับแม่นครับผม
หลักฐาน อ่าเรื่องงัวนะครับใบครบหลอดครบนะครับทุกอย่างนะครับเนาะตัวนี้ก็ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อประมาณร้อยห้าสิบบวกครับ
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวกเนาะครับเป็นงัวที่กระดูกโครงสร้างใหญ่เนาะครับพี่เนาะกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับก็สมกับอ่าแชมป์สามสนามนะครับเนาะอู้ใหญ่งามอีหลีลึกนะครับตัวนี้นะครับลึกเป็นงัว
ครับผม แม่นครับ
อ่าเท่าเนาะครับเนาะภาษาภาษาบามันเขาเอิ้นนะครับบ้านเฮาก็เป็นเอิ้นงัวงัวขาวแต่ว่าอันนี้
ครับผมเขาบด
บราห์มันเขาเอิ้นเท่าโบสนะครับเนาะเออนะครับ
ครับผม
กระดูกโครงสร้างใหญ่อ่าหน้าสวยดีครับหน้าสวยนะครับหน้าตัวเมียดีนะครับความสูง อ่าร้อยห้าสิบบวกนะครับหรือว่าท่านใดอยากมาชมตัวจริงช่วงนี้เขาเปิดฟาร์มบ่ครับพี่
อ่า เปิดให้เยี่ยมชมครับผม
เปิดให้เยี่ยมชมอยู่นะครับผมเนาะเออราคาตัวนี้ล่ะครับเปิดราคาตัวนี้
ครับ <laughs> ราคาเดี๋ยวจะคุยกันหลังไมค์ครับ
อ่าหลังไมค์คือเก่าเนาะครับเนาะ
ตัวนี้นางเอกอะมันแรงจักหน่อย
<laughs> ราคามันก็อยากแพงจักหน่อยนะครับมันก็สมกับอ่ารางวัลมีรางวัลการันตีให้เนาะครับพี่เนาะเออนะครับเป็นงัวกระดูกโครงสร้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับดูแข้งดูขาใหญ่ดีนะครับเออสวยจริงๆนะครับอ่าที่เด็ดประจำคอกของเพิ่นนะครับนางเอกของคอกเพิ่นก็ว่าได้เนาะครับเนาะนี่นะครับอ่า
<laughs> ครับ แม่นครับผม
รางวัลประกวดสามสนามเนาะครับเนาะแชมป์หมด
ครับผมสามแกรนด์แชมเปี้ยนครับ
ทุกสนาม อ่านะครับอู้ใหญ่งามอีหลีนะครับ ท่านใดอยากเขามาเบิ่งตัวจริงก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้เด้อครับเด้อเนาะครับเนาะหรือว่าอยากสอบถามราคาเพิ่นก็ อ่าก็สอบถามได้นะครับเพิ่น
ครับ
มีราคาในใจอยู่นะครับท่านใด
ครับมา อยากให้มาชมตัวจริงครับผม ให้มาชมหน้าคอกดีกว่าครับ
อ่า ครับนะ
เราเราราคาจังคุยกันครับผม
ครับผมเนาะครับเนาะโอ้สวยงามอีหลีนะครับเนาะเออ
อยากให้มาเห็นตัวจริง
อ่าพี่พี่ยืนวัดกับมั่วให้ผมนะครับนะ
<laughs> ครับผม
ครับ อ่าสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกเนาะครับพี่เนาะ
ครับผม
อ่าสูงร้อยห้าสิบบวกนะครับ ใหญ่งามนะครับเนาะ นี่นะครับ น้องแท็กเตอร์นะครับ
ครับ
อ่าตั้งท้องสองเดือนนะครับเนาะ
ครับ
ผสมกับเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับ
ครับ
อ่าดีกรีแชมป์สามสนาม
ครับ
นะครับ ท่านใดสนใจนะครับเพิ่นกระแบ่งคือกันเนาะครับเนาะเอออ่าเพิ่นอยากให้มาชมตัวจริงมากกว่าเนาะครับพี่เนาะเออขอที่อยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่
ครับ แม่นครับผม อ่า บ้านขุมดินครับ
บ้านขุมดินนะครับ
ตำบลน้ำใส อำ
ตำบล
อำเภอจตุครับผม
ครับจัง
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมนะครับเบอร์ติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับพี่
อ่าศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดนะครับ
สามสาม
สามสาม
สองเก้า
สองเก้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์นาะครับเนาะอ่า
ครับผมอ่าต้นครับผม
ครับเป็นงัว เอฟ ซี เนาะครับพี่
ครับผม เอฟซี
แล้วก็
ครับ
ถ้าออกลูกมา เอฟ ห้า คือเลือดร้อยแม่นบ่ครับพี่
แม่นครับ
นะครับเป็นเลือดร้อยแล้วนะครับเนาะตัวนี้ตัวต่อไปนะครับลูกออกมานะครับอ่านะครับเบิ่งการยางการ เอ่อจัดระเบียบท่านะครับตัวนี้เชื่องมากๆแม่นบ่ครับพี่
อ๋อ แม่นครับพี่
เชื่อง
ยก
เชื่องมากๆก็เขา ศูนย์ฝึกมาแล้วนะครับเนาะเออ
เพราะ
การฝึกมาเบิ่งนะครับโอ้ใหญ่งามอีหลีนะครับ อ่าลูกสองลูกสามนี่เบิ่งบ่ได้นะครับมันจริงใหญ่แฮงนะครับเนาะ ผู้ใดมักสายพัฒนานะครับโทรมาติดต่อกับเพิ่นได้นะครับราคาตรงกันเพิ่นแบ่งทุกตัวเนาะครับพี่เนาะ
ครับผม
เออเพิ่นแบ่งทุกตัวนะครับจึงเชื่องนะครับอ่ารางวัลนี่จันไผอยากได้ก็ <laughs> เอาไปเลยก็ได้นะครับเนาะ
ครับ <laughs> มีถ้วยมีหยังให้นำครับถ้วยรางวัล
รางวัลนี่ มีถ้วย มีถ้วยรางวัลให้นำเนาะครับเนาะเออสามสามสามแซมเนาะครับเนาะนี่นะครับสมกับอ่ารางวัลเพิ่นอยู่ครับมันก็งามอีหลีเนาะครับเนาะเป็นงัวบรามันน่ะลูกผสมเกรดประกวดนะครับเนาะอ่าพรีเมียมกันเลยนะครับตัวนี้อ่ะนะครับอ่าผู้ใดสนใจหรืออ่าอยากสอบถามรายละเอียดต่างๆของพี่เพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะครับเนาะอ่า
ครับ ครับ ครับผม ได้ได้ครับผม
อ่าขอ Facebook อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่
อ่า เฟซบุ๊กนะครับ ธวัชชัยแก้วสะอาดแล้วครับ
นะครับอ๋อนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้าไปถามกันได้เลยเนาะครับเนาะครับเออนะครับราคาเฮาขอปิดหลังไมค์นะครับคลิปนี้เนาะครับเนาะอ่าราคามันอาจจะแรงก็
ได้ได้ครับผม ครับ ครับผม ครับเดี๋ยวครับหันมาจริงให้มาเบิ่งตัวจริงดีกว่าครับเดี๋ยว
<laughs> จักหน่อยนะครับ แม่นครับ
เดี๋ยวจังคุยกัน
ครับเนาะครับเนาะอ่ะมันก็งามอีหลีนะครับมันก็สมราคาเนาะครับเนาะเออนะครับมีรางวัลการันตีอ่าทั้งสองตัวนะครับเนาะตัวหนึ่งก็ยังบ่เคยเข้าสนามประกวดนะครับแต่ก็สวยทุกตัวนะครับเนาะอ่ามื้อนี้นะครับช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีคร
<laughs> ครับ ครับผม ครับ ครับผัม
บ
สวัสดีครับ